อ่าครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้นัดกับทีมงานนะครับ มาซ้อมนกกันเตรียมไปวันที่หนึ่งเนาะอาจารย์ต่อยสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
กี่แต้มแล้ว
สองแล้วครับวันนี้ข้าวเหนียวมูลบวกสองครับ
เช้านี้สองแต้ม นู่นครับนี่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 นกดินนะครับสายอาจารย์วัดนะครับ แน่นอนไหมอาจารย์
แน่นอนครับสุดยอดเลย
เนาะนี่นะครับสองแต้มนะครับ นี่
ใส่ของวัดอีกแล้วมีปัญหาอีกแล้ว
สุดยอดแล้วครับ
<laughs> ไม่ต้องกลัวครับนี่ครับสองแต้มแล้วตัวนี้ลุ้นอ่างเราไปตามกันนี่ครับอาจารย์วัดสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ จารย์ต่อยไปหลอยเอาอ่างเราแล้วมั้ง
ใช่
เนี่ยครับ
อ่านี่เซนนุอันนี้ผมเอานกจังไรมาวันนี้
เดี๋ยวจะเอานกเอานกอะไรเขาเรียกนกอะไรนกจังหวะ
<laughs> นกจังไรจังไรอีท่าหนึ่ง <laughs> อ้าว ตื่นตื่นคนหรือเปล่า
ต้องวางต้องวาง
<laughs> ต้องวางนู่นนกดินนนเทียบได้ เมื่อกี้ปล่อยคารมโชว์อยู่เนาะนี่เซียนนุครับ
นี่ครับข้าวเหนียวมูลครับนี่โจครับโจข้าวเหนียวมูลนะครับ
มาเลยเอามาจดเลยมาจดเลย เราซ้อมนกกันอยู่ครับผม นี่ นู่นครับจานวัดเอานกพะเนียดมานะครับ เจ้าอะไรนะ
เจ้าเละเจ้าเละ
เจ้าเละเจ้าเละ
บังเละ
บังเละ <laughs> นกพะเนียดนะครับกำลังซ้อมนกพะเนียดกันนะครับผม นี่เราเอาของจานต่อยมันตื่นลายพราง
แล้วก็เอาลงมาได้
เออ
ปลดขึ้นเยอะมากปลด
เออเอา นี่นะครับผมเดี๋ยวจะเอามาทำผลงานให้ชมยังมี อะไรไหมวันนี้จานต่อยล่อไปสองแล้วนะครับผม
ข้าวเหนียวมูลบวกสองนะครับ
อันนี้บุญบอกสองแล้วมาก่อนเขาบทโทรหาเขาอีก
จากเพชรบูรณ์ฟาร์มครับ
เพชรบูรณ์ฟาร์ม
เดี๋ยวเป็นประเด็นดราม่ากันเนี่ย
<laughs>
นี่นะครับทางทีมงานโคราชบอกว่านกจังไรลองฟังกันดูนะครับ
ดูนะครับตอนดูในตัวพะเนียดนะครับผม มีเปล่า อ่างเอาเลยลูก อืม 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 ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เออสิบเอ็ดคำนะครับ เดี๋ยวเราไว้เล่นเองเนาะเซียนุเนาะ <laughs> นกจังไร <laughs> นก
สมุกกี่ใบแรกอีกว่าตัวเนี้ย
<laughs> จานวัดก็จะหาเอาแรกอีกแล้วครับจานวัด นี่
แรกแต่นกแต่กระต่ายไม่ไปไหนหรอก
เออ นี่นะครับผมก็เลยเอาออกมาจะเปลี่ยนว่าจะเอาตัวนี้แหละครับไปวันที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับลองพี่นุชเราเอาไว้ไกลๆดูมันจะเรียกใส่กันไหมเมื่อกี้ปล่อยคารมอยู่ในพะเนียดเนาะ นี่นะครับผม อาจารย์ต่อยได้เคยได้ยินตำรานก โยนหนึ่งกุกแล้วก็สองกุกยาวเขาบอกว่านกจังไรเคยได้ยินไหมครับนกแบบเนี้ย
อันนี้ไม่เคยได้ยินสักทีครับเนี่ย
ไม่ เราเล่น เราเล่นกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่เคยได้ยินตำรานี้นะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับใช่
เต็มบ้านเต็มเมืองใช่ไหม
ครับเยอะเยอะครับ
นกสองกุกนี่มันไม่ใช่ว่าจะสองขึ้นสองเลยบางตัวมันจะขึ้นหนึ่งแค่คำเดียว
ใช่บางตัวกุ๊กหนึ่งครับ
ใช่
หนึ่งก่อนแล้วก็ปล่อยสอง
เขาบอกว่านกจังไรผมก็เลยโทร ตีกลับมาเลยครับผมไม่ได้ซีเรียสนะครับผมก็จะมาเล่นให้ดูนี่
ครับครับ ครับ
ไม่เคยได้ยินเนาะตำรา
ไม่ไม่เคยได้ยินครับตำรานี้นก
เออไอ้ไม่ไอ้มีปัญหาเรื่องอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ
ครับ
ไอ้มีปัญหาเรื่องขันโยนนี่สิไม่เคยได้ยิน
ครับ
งงเลยเราไอ้เราก็เอ้าไม่เป็นไร
ทางบ้านเขาอาจจะเป็นเล่นอย่างแบบนั้น
เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทางโคราช
ครับแต่ละพื้นที่เล่นนกไม่เหมือนกันเนาะ
นะครับ ใช่ครับ
เรียกนกไม่เหมือนกันครับ
ตำราแต่เราเราก็แต่เรานี่ไอ้เรื่องกุกนี่ไม่นั่น
ครับ
ไม่เล่นคือกุกเดียวเรียกใส่กุกแค่นั้นแหละครับ
ใช่ใช่
แต่ถ้าสองกุกอะไรนี่ไม่สนเรื่องกุกนะครับขอแค่มันหมานเนาะเล่นดีเนาะอาจารย์เนาะเราใจเอา
ครับ ตัว
หนูที่มีคารมไหมตัวหลังโรงเรียน มีมีคารมมีคารมมีขัดขัด
ตัวนี้บางๆน็อตตัวเนี้ยไอตัวนี้สองกุกไงอาจารย์วัดที่เรามาตางวันอะ
เออเออ
ตัวนี้วะโอ้
ไม่ใช่ อันนี้
โอ้ใส่นกคือใส่คือเท่เด้
เออ
ใส่ช่องนกอะ
<laughs>
ไอนี้ไอไอตัวนี้มันสองกุกเนี่ยตัวเนี้ย
เดี๋ยวหนูเอา เอาของขานไว้นะ
เอออ่ะเดี๋ยว
กุกคารมตัวนี้เนี่ย
หาที่ทำเลไซนกกันครับ หมายนี้ใช่ไหมที่ว่าได้ไป ป่าเทพพนมมาตามเอากี่ตัวนั่นเดี๋ยวนู้
เก้าตัวเก้าตัวเลี้ยงไว้อยู่ประมาณปีนึงอะถึงจะรู้ตัวว่าเออไอตัวนี้ใช่แน่ที่เหลือปล่อยหมด
เก้าตัว เอ อ
ไอ้ห้าวไอ้ห้าวได้อยู่ต้นสักนะ
อ่ะอ้า
เออใช่ไอ้ห้าว
ไอ้ห้าวที่ให้น็อตไปนะ
ไอ้ห้าวนะครับผมนู่นนกดินนะครับใส่ไว้นู่นนะครับ โอเคครับ นี่ไงโอ้ยมันกลัวมันจะตามตัวเมียมาอีก นี่ครับผมใส่พุ่มไว้ครับ
เออเละเอาแล้ว
ถึงมือบางเละนะอย่าให้ถึงมือบางเละ
เออเอาคนละตัวคนละตัว
อย่าให้ถึงมือบางเละนะ
ดูครับอยู่ต้นมะพร้าวครับรัวลุ้นจะเข้าร่วมหรือไม่ เจ้าจังไรจะ ดึงลงไหมนะครับใส่ไว้ในพุ่มนี้นะครับ กวนบินตามตัวเมียมาไหมเนาะ เฮ้ยมีมาอีกตัวหนึ่งเลย
ไม่จนก็ออกมาหาแต่นุ
ไม่ออกไม่ออก
เขาจอดข้าวอยู่
เราลุ้นครับเราลุ้นครับ เสนุครับเรียบร้อยเอ้าพี่นุไปนั่นให้นั่นหน่อยเดี๋ยวถ่ายคลิป
เอไอไอจังไรเหรอ
จังไรเนี่ยครับพี่นุนกจังไรโดดมาเหยียบคอเลย
ไอไอจังไร
อ่าเดี๋ยวให้เซียนนุไป
ยังหนุนอ่างอยู่นะครับยังหนุนอ่างใส่นกป่าอยู่
จานวัดเป็นยังไงนกจังไร
เป็นไงครับหนุนหนุนตลอดอ่างตลอด
นี่ครับนกติดคูนะครับนี่ครับ มาลบศพคำ ลบศพคำประมาท <laughs> โดดใส่คอเลยตัวนี้นกป่ามีอ่างหนึ่งคำเนาะ อ่างกลางครับอ่างกลาง เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้เซียนนุเอาลงมา เรียบร้อย นะครับผม อ่างกลางครับผม เจ้าจังไรจัดแล้วนะครับ โดดใส่ค้อนเลย <laughs> นี่นะครับผม
อ๋อมันมีคนตรงนี้ไงนกเลย
ใช่ใช่ใช่ นี่นะครับผม เจ้าจังไรผมจัดแล้ว
ไอเละโยนอยู่นั่นนะ
เออ เดี๋ยวก็ไป อ่างกลาง ตัวตัวตัวอ่างอะเนาะเหยียบอะเนาะตัวเมียมัน
อ่างกลางกันเนี่ย
อู้เกือบหลุดไม่หลุดหรอก
เอาจับเอานกก่อนเดี๋ยวพี่จะเอาขึ้นอีกแล้วแล้วจะเอาขึ้นไหมเนี่ยที่เอาไปเลย
นี่ เอาไปเลยไปเลย มันนั่น
ไปเลยก็ยกไปเลยไปไงเออ
อ่ะไปจับไป
ไปเลย
นี่อ่ะ นี่นะครับ นกจังไรนะเซียนรู้ <laughs> เมื่อกี้รู้ตัวเมียลงก่อน กลัวตัวเมียจะเหยียบอยู่ มันเห็นคนนอนอยู่นี่นะครับ เมื่อกี้ ตัวผู้ตัวผู้ มันลงตามกันไง นี่นะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์
ตัว ไอตัวอ่างกลางอะไรที่ได้อ่ะ
นี่ครับอ่างกลางนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว
เขาได้เฉลยเรื่องมึงสึกเล่นเนี่ยฮะเอ้ย
<laughs> ที่แรกก็เข้านกอาจารย์วัดอยู่ <laughs> เสียงหองหองดีอยู่นะครับ โอ้โดดลงคอนเลย
มันยังไม่ทันตั้งตัวเดี๋ยวมันยังไม่ทันเล่นเดี๋ยวมันลงก่อนนะมันลงคอนก่อนมันยังไม่ทันเล่นเลย
นี่นะ ให้อาจารย์วัดจับมาเลย นี่นะครับ นี่นะครับ นกจังไรเนาะอู้ นะครับ ลอง
นี่กี้มีหนุนอ่างได้ไหมมานะ
หนุนอ่างหอมเอา
มาจับจับจับข่าวเลยให้พี่จับเลย
เดี๋ยวผมจับให้
อ่ะสามคน
ผมจับผม
ผมคนถ่าย
ตอนนั้นปล่อยปล่อยเลย
อ่ะลองให้มันคูดูมันคูไหม
นกนกมันนิ่งเลยว่ะ
นี่
ไหน นกมันจังไร
<laughs> นกจังไรนะครับ เอฟ ซี ไม่ต้องเอาไปนะครับ ตัวนี้ ผม เอามาคืน ผมสั่งเอามาคืนนะครับ โอ้โหติด อันนี้ออกยากตัวนี้หลังนี้ถ้ามันติดนะ
เดี๋ยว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 
วันนั้นไปตีพลาดสามกุกเนาะ
เอา
เออเออ เอาไหม
มันตีนี่ว่ามันห้าวยังวะ
ฮัลโหล
ดูให้มันคู
นั่นไอ้จิก
ดูนะครับ
อ่างโชว์
อ่าง นู่น
เฮ้ย นู่นนู่นนู่นก็อ่าง
เอาเก็บรถก่อนเลยเราอะรถมาแล้ว อ๋อมันไปไม่พ้นได้ไหนแล้ว
เอา เอาโอเคครับเดี๋ยวเก็บรถครับรถเข้ามา <laughs> นี่นะครับเจ้าอ่าง
เพราะมีถุงวะ
มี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  นี่ครับผมขยับมาอีกนิดนึงมาใส่กับอาจารย์ต่อยนะครับ
ครับ
เจ้าของนาก็มาสูบน้ำเนาะ
เออ
นกดินอยู่ข้างล่างนกพะเนียดอยู่ข้างบนมีอาจารย์ต่อยมีอะไรนะตรงเนี้ย
มีคารมไหมครับน่ะเสียงเล็ก
ฮัลโหลเมื่อกี้ขัดให้ได้ยินอยู่เนาะ
ครับ
นี่เอาเรียกเขาเรียกเขา เอ๊ะนกอะไรลงตรงนั้นโอ้นกกระแตแต่เวท นี่ครับ เจ้าจังไรก็เรียกอยู่
มาแล้ว
มาแล้ว อ่าง
ต้นสะเดา
เจ้าอ่างจะจัดไหม หรือจะลงนกดิน นั่น
มันไปไหนเมื่อกี้
นั่น อยู่ข้างๆกันนกพะเนียดนะครับ อุ้ยอุ้ยต้นยูคาต้นยู ต้นยูคา
เสียงเล็กครับ
เสียงเล็กขาลมนะ
เอาเลยครับจะเข้าไอ้จังไรหรือว่าจะลงข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวมูล เต็ม ผมว่า
เสียงเล็ก
มาทางข้าวเหนียวมูลมากกว่า เพราะว่ามันอยู่ฝั่งนี้
นะ
ฝั่งริม ต้น
เห็นตัวไหม
เห็นเห็นเห็นมันคูอยู่
เอาลูกเอาข้าวเหนียว
เอาชอบพะเนียดหรือชอบดินนะครับ
เลือกเอาครับ
ได้ตัวก็ดีหมดแล้วเนาะอาจารย์เนาะเราทีมงานเราไม่มีซีเรียสใช่ไหม
ครับ เออ ใช่
<laughs> ของเล่นเนาะ
ครับ
อย่าไปคิดมากนะครับ นี่นะครับ วันนี้ลบคำสบประมาทได้แล้วเนาะจังไร
เออไอ้จังไรโหชื่อนกโคตรเพาะ
<laughs> โคตรเพาะเลยเนาะ
ชื่อนก
เอาเขาว่ามาอย่างนี้ก็เอา
ขยับ ขยับมาหาอ่างแล้ว
นี่อ่างอ้อยอยู่ หนุนอ่างให้หน่อยสิ <laughs> เมื่อกี้มันหนุนอ่างตอนนกเข้าอย่างเงี้ย
อ่าง
จัดจัดนกอ่างกลางเมื่อกี้ นะครับนกดินนกดินใส่อยู่คันนานู่นนะครับ ตรงนู้นนะครับตรงนู้นตรงนู้น นกดินสายอาจารย์วัดเนาะเฉลยกี่ตัวแล้วครับอาจารย์ตัวนี้
สามสิบสี่แล้วครับ
สามสิบสี่ตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นครับรอลุ้น เอาเลยครับลงเจ้าข้าวเหนียวมูลจานต่อยครับไม่เหลือครับอย่างนี้ เสียงเล็กคารมนะครับ
ฝั่งนี้ไม่มีคืนนะครับ
ฝั่งนี้ไม่มีลงฝั่งไม่มีคืน อู้ดุเนาะจานนะ
ถือก็ในมูลครับ
จะแต้มสามไหมวันนี้เหรอ
จะบวกสามไหมจะบวกไหม
จัดมาสองแล้วนะครับนกดินนะครับ โอ้โหดีมาก ไม่ลงพะเนียดนะครับลงดิน ร่อนอยู่ตั้งนานนะจันเนาะ
อืม
รอลุ้นว่าจะเหยียบคืนหรือเปล่า
อืม
ลงนาก่อนนะค่อยขึ้นไปอะ
เออเขาเรียบร้อย
ไม่เหลืออย่างเงี้ย
ตีลงมา
อุ้ยไอต้นสะเดาก็คู แต่เสียงไม่ดีต้นสะเดานะ
ตีมันเหนียว
อู้เสียงดีจัง
เสียงดีจังเสียงคูขึ้นดีจังเสียงเล็กตี โตคนทะเลาะกับครู เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วเสียงเล็กคารม รอรอรอมัน เฮ้ยหมาหมาเรียกหมาหน่อยพี่นุ นี่นะครับ ดูดูเดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านนำพลบวกสามครับวันนี้
นี่ครับเฮ้ยเรียบร้อยครับ
บวกสามครับ
เรียบร้อย
กอง
เรียบร้อยเสียงเล็กคารม นี่นะครับโอ้แต้มที่สามแล้วนกดินนี่ครับสายอาจารย์วัดนะครับผม
สามสี่ครับ
เจ้าข้าวเหนียวมูล เรียบร้อยเอาเอามานกป่ามาก่อน
บวกสามครับ
แต้มสามนะครับวันนี้ยังไม่ถึงเที่ยงเลยนะครับ ไหนจาน นี่เจ้าอ่างผม
โอ้โหปลายนิ้วครับ
ใส่ไว้ตรงนี้ ปลายนิ้ว
ครับ
นี่โอ้โหติดขี้หลุดอ่ะ
ปลายนิ้วครับ
นี่ครับผม
เอาเอาใส่นกก่อนนะ
อืม เอาข้าวเหนียวมุน
โอเค เอาไปในมือเรา
ดู เหนียวมุนเร็วเร็วเร็ว เร็วก่อน
โอเคขอบคุณครับ
เร็วก่อน มาแล้วครับนี่ครับ กี่กุกนะจานกุกเดียวเนาะ
เดี๋ยว
นี่ครับคารมขัดและหนุนต่อเลย
ที่ดู แต่เนาะ เอากรงไว้นะ
<laughs> จานหน่อยยกนิ้วหน่อยครับจานเดยนี่นะครับ
แล้ว
ตัวนี้ถ้า เอฟ ซี สนใจ แบ่งนะ <laughs> เอ้ยใหญ่หรือจะเจ้าของ
แบ่งครับอ่ะ เอาน้ำมันเร็ว เอา
เอา
อืม
อายผมหรือเปล่า
อืม เอา
จะลงเจ้าอ่างหรือจะลงดินอยู่เนาะลงพะเนียดหรือลงดินลุ้นกันอยู่นะครับ
ตื่นนะ
เออตื่นตื่นตกใจวิ่งมาเมื่อกี้ไงเอาไม่เป็นไรจาน
ใจเอ้า อืม
เออเอานี่นะครับการฝึกนกดินนะครับ
อืม
เฉลยวันนี้แต้มที่สาม อ่าเฉลยรวมกี่แต้มแล้วนะครับ
บวกสามครับ สามสี่ครับ
สี่แต้มนะดูปีกหน่อย
เฮ้ยสามห้าครับ
โอ้ปีกขาวจกลก
อืม
อ่านี่นะครับทีมงานนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์เดี๋ยววันที่
แจ๋วครับ
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งครับ
เจอกัน
เจอกันครับน้องไฟ
โอเค น้องไผ่
แจ๋วครับ
แก้วเจ้าข้าวเหนียวมูล นะครับก็วันนี้ก็
นั่นไงมันเหี่ยวมันเข้ามาแล้ว นกไม่ขันจริงๆนะ
มันเห็นเหยี่ยวเหรอ
ใช่ไอ้ไอ้นู่นยังนอนเลยไง
<laughs> เห็นเหยี่ยว
ก็มันนอนไงถึงจับมันเอาขึ้นมาไง
นี่ครับผมวันนี้ก็จะแยกย้ายกันแล้วครับนี่ครับทีมงานวันนี้ทั้งหมด
สี่แต้มครับ
สี่แต้มเนี่ยนกดินจานต่อยจัดไปสาม เจ้าจันไรจัดไปหนึ่งแต้ม
แค่เหนียวมูลจัดสาม
เขาปั้นเป็นตัวประกอบ
<laughs> นี่นะครับครูใส่นกดินเลย นี่นะครับผม วันแข่งเจอกันนะครับอีกอีกกี่วันนะอีก
อาทิตย์นึง
หกวัน
ใช่อาทิตย์นึง
วันหกวัน ที่หนองไผ่นะครับ ข้ามเดี๋ยวทีมงาน อำเภอเมืองข้ามไป ต่างอำเภอเนาะไปเยือนเขามั่ง รอบที่แล้วเขามาเยือนนะครับผม อืม
มาแล้วฝนนะ
ฝนก็จะมาแล้วก็อาอย่าปิดคลิปแยกย้ายกันนี่ครับวันนี้ก็ได้มาเช็คนกกันนะครับผม
ไปดูกันเลย
วันว่างๆนะครับผม นี่ดูครับเจ้าจันไร
จะจังไร
อ่างจอรอนะ
ใช่จะรอ
<laughs> อ่างจอรอ
จอล้อ
อะเลเทอยู่ไหนเลเทโออยู่บนนู้น
เดี๋ยวอยู่บนโน่น
นี่ อืม นี่นะคะ
ทีมงานมันมีอ่างกี่มั้ง ปกติอ่างไหนครับหนึ่งปะ
เฮ้ยมันมันต้องมีเหยื่อแถวนี้ว่ะอาจารย์
นี่นะครับนกดิน ใช่นี่ครับ
เพราะมันกดจน
อ่ะก็จะปิดคลิปเพียงนี้ครับ
ครับ
ก็ฝากติดตามนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ด้วยครับอาจารย์ต่อยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อาจารย์วัดสวัสดีครับนี่ครับอาจารย์นุสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยว
นู่นแจ๋ววันนี้แจ๋ว วันนี้ยังไงก็มีแต้มเนาะได้พอได้ลุ้นไปทำกัน <laughs> เอานกออกมาเช็คนะครับ ดีไม่ดีจะได้ พัฒนากันไปเนาะอาจารย์เนาะ
นก นกกวักหนึ่งแต้มนกเขาไม่มีแต้มนกกวักหนึ่งแต้ม
นกกวักหนึ่งแต้ม <laughs> นกกวักหนึ่งแต้ม นี่นะครับผมเดี๋ยวจะไปวันแข่งนะครับ เพราะว่าขนดีมากนะครับ นี่โอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ